นั่นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เรานำมาเสนอในช่วงตอนแรกนะครับยังมีตอนต่อไปที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวเหตุการณ์ที่หาชมได้ยาก
ไปไหนแล้วงูอ่ะ อามไปไหนอาม ยังครับ ยังอยู่ในน้ำอยู่ครับ อยู่ในน้ำอยู่ครับ
ก็ได้รับข่าวจากวีหกสายฟ้านะฮะว่าพบงูอยู่แถวแถวเมืองศาสตร์นะครับผมแล้วก็ให้ผมมาช่วยจับ จับพลาดไหม ได้
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลานานประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งฮะ
ตอนแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็มันเจอเลยมันเลื้อยขอบ ทางริมน้ำนะฮะแล้วมันก็ดำน้ำลงไปเลยหายไปเลย
คราวนี้ไม่รอดแน่ผมว่า โอ้ยเอ๊ะมันอะไรลายมาบอกไม่ไกลนะ
รอตั้งหลายชั่วโมง
เนี่ยแล้วก็รอได้แล้ว เอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไฟลงมาไฟลงมาไฟลงมา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไฟส่องมานี่ไฟอ่ะไฟอ่ะ
เคลียร์เลย ช่วยพี่หน่อยจับเลยจับหางเลย
เยี่ยม
เยี่ยมจริง
เยี่ยมเจ้าไว้เราพูดก่อนเลยนะ
ๆโอ้เอาละ
เดี๋ยว เฮ้ยเอาไฟส่องมาแล้วเฮ้ย
สองเลยเร็ว
ไฟส่องไว้ไฟส่องไว้โอ้ตัวมันเริ่มเลย
ตัวใหญ่สอง
มันกินกระดูกนะ
เอาลัดเลย
โอ้ทำไมได้น้ำแรงขึ้นมาเลย
ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
สักเกือบ10 กว่านาทีก็ขึ้นมาครั้ง แต่น้ำมันลึกกว่าจะจับได้ยากหน่อย
ครับสำหรับงูที่นี่คืองูอะไรครับ
อันนี้เป็นงูเหลือมครับผมเป็นงูเหลือมนะไม่มีพิษนะครับ
ครับ
แต่
ถอยแรกถอยแรก
คืนทันเลย จง
ตู้ให้โจโจเนี่ย
โอ้โหตัวมันเริ่มเลยเว้ย
หัวนิดเดียวแต่ว่าตัว
มันลูกไหนมาครับ โอ้ขี้เปิดดิขี้เปิดไว้งูดิงูอะ มันครบอันนี้ไว้
เดี๋ยวเราไปเอาข้ามไปเอาถุงให้ไปพี่เอาข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหม
ถุงไม่ไหนอ่ะ
ยามไหนวะ กำแน่เห็นแล้ว
แต่พวกนี้ต้องระวังการรัดคออย่างเดียวนะ
ครับ
ต้องระวังคอ
ถ้าสมมติมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะมีแรงเยอะไหม
โอ้แรงเยอะกว่าบนบกอีกเท่านึงเลยครับ แรงมากพวกนี้
แล้วเมื่อกี้ตอนจับขึ้นมาแล้วเป็นไงฮะ
จับมันต้องมันรัดนะฮะดูรัดเลยฮะแน่นปึ๊กเลยเลือดเราจะไม่เดินถ้าไม่มีคนช่วย
โอ้มันเข้ามันไม่ยอมปล่อยเลยเว้ย
จะไหล
มันลื่นเหรอพี่
ออกยาก
มันต้อง
ดูละ
เดี๋ยวจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
หลุดพี่หลุด แน่คนเดียวไม่ไหว
เฮ้ยใช่หัวเร็ว
ไม่ไหว มันหลุดแล้ว
เดี๋ยวคนเดียวเอาไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ไม่อยู่หลุดแล้ว พี่หลุดแล้วโอ้ คนพี่มันจะ โอ้หลุดพี่หลุด
มือเดียวอยู่อ่ะพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ยามเร็วยามยาม
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ มันต้องมีสองคนช่วย เหนื่อยกับโอ้คนเดียวหนักนะ ทั้งเหนื่อยทั้งหนัก
สองที่หัวไว้สองที่หัวไว้ระวังหัวตวัด
ให้ดีก็คือ จับหัวให้ได้แล้วก็ระวังหางฉีกขาไว้อย่างตะกี้นะฮะอย่าให้รัดได้ เราจะได้เดินได้นะฮะแล้วก็รัดเวลาการจับงูต้องจับแบบสามเหลี่ยม กดลงไปอย่างนี้นะฮะ ถึงจะอยู่
ได้จับได้โอเค กึ๊บ เอาเลย โอ้โหเยี่ยม
โอ้โหตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ให้หน่อยโอ้โห พระเอกเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อ่า
มันรัดขาน่ะมันรัดขาน่ะ
หาไม้ช่วยจับหน่อย
ไม้มาไม้มา
ส่วนมากแกจะค่อยๆรัดไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงคอนะฮะ แต่วันนี้แกรัดไม่ถนัด เพราะว่ามันลื่นไปหมด <laughs> ทั้งคนทั้งงู
แต่จะหัวดีนะ
จับหัวไว้นั่นเออ
เอาหัวรัดแขนเลย
จะเล่นของมันได้
เดี๋ยวเธอมานี่เลยมาได้นะเธอมาได้
เดี๋ยวออก
อืม
ยาวยาวยาว